สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแชร์สูตรพริกดกไม่มีโรคนะคะ ถ้ามีดอกติดทุกเม็ดแน่นอนค่ะ และก็มะนาวนะคะจะคั่วเหนียวดกกิ่งแทบหักนะคะ โดยเฉพาะมะนาวหน้าแล้งนะคะ ที่ทำยากๆ เจอสูตรนี้เข้าไปนะคะ รับรองได้ผลแน่นะคะ ทางสวนเรานะจะใช้วิธีนี้นะคะ ปลอดสารพิษค่ะ ใช้เองนะคะ ใช้โดยชาวสวนเราไม่เน้นทฤษฎีนะคะ เราเน้นปฏิบัตินะคะ เรามีปัญหาอะไรเพื่อนๆก็บอกมาเรามาได้นะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ
ก่อนจะไปรับชม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ส่วนผสมมีไม่เยอะค่ะ ก็จะมีกะปินะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่งช้อนชา ชูรส หนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ห้าลิตรค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะเอาน้ำเปล่านะคะ ผสมกับกะปินะคะ ละลายให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เกลือ หนึ่งช้อนชา ละลายเข้าไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เราจะใช้เกลือน้อยนะคะ ถ้าใช้เยอะเนี่ยดินเราจะเค็มมันจะก็ไม่ค่อยดีต่อต้นพืชเราเท่าไหร่นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผงชูรส หนึ่งช้อนชานะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นึกถึงคนนะคะ เวลาคนกินชูรสมากๆก็ไม่ดีต่อสุขภาพเหมือนกันนะคะ เราก็จะใช้เพื่อกระตุ้นต้นไม้เท่านั้นนะคะ พอเราคนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็เอาเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เทใส่เข้าไปค่ะ สองฝานะคะ สองฝาของขวดเครื่องดื่มนั่นแหละค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอเราคนทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เตรียมเอาไปเทใส่บวนที่มีน้ำเราเตรียมไว้แล้วนะคะ ห้าลิตรค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาส่วนผสมที่เราผสมไว้เนี่ยมาเทใส่น้ำนะคะ คนให้เข้ากันและเราก็จะไปทำการรดต้นไม้ของเราเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ รับรองดีมากค่ะ แล้วต้นไม้เราจะดอกดกมากเลยนะคะ อย่างช่วงพริกเนี่ยค่ะ ผักก็จะงาม อันนี้ใช้ได้จริงนะคะ เราใช้แล้วค่ะ และใช้เป็นประจำที่สวนเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเขียนไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เรายินดีจะตอบคำถามถ้าเราช่วยได้นะคะ เราเป็นชาวสวนแท้ๆนะคะ ชาวสวนบ้านๆของเราเนี่ยแหละค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแม่เป่งล้านวิวหรือฟาร์มคุณแม่เป่งของเราด้วยนะคะ เพื่อจะให้เป็นกำลังใจกับชาวสวนค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆเอ่ออยากจะมาชมสวนนะคะ ก็ขอให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแม่เป่งล้านวิวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ